อ่ะกินยังไงดีอะแก
กินยังไงดีนะ แก แกฉันต้องให้ยี่ตาไม่ถ่ายทันไหมอ่ะคือแบบ
แกแล้วมันรู้
แล้วอันนี้มาจากไหนอ่ะ
เครื่องร่อนเนื้อไก่
เครื่องร่อนเนื้อไก่เหรอ
กินกุ้งแบบไหนเนี่ยใช่มานี่ฉันกินให้ดูโอ้โหเดี๋ยวทำให้ดูนะ
กินเอาฟุต สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินเอาฟุตงำๆมาแล้วตัวเอาฟุต อยู่หรือยังล่ะและนี่คือมื้อเช้าเราชาร์จยังไงล่ะ
ฉันหิวแล้วแต่ว่าฉันไม่ได้กินอะไรมาเลยจริงๆ
จริงเหรอแกแล้วในถุงในในรถมันมีเศษถุงขนมมีดอกแล้วกูจะนั่งได้ปะเนี่ยเศษขนมมีทุกอนูบนรถ
ฉันกิน เออ มือแล้ว
แกแกแกจะเก็บมากินเหรอแกจะเก็บมากินนะมีกล้อง
เออแกดูทีหน้าบ้านแกเยี่ยมาก
อ่ะพี่สาววันนี้เราจะไปกินเอาฟุตกันที่ไหนจ๊ะ
ฮาจิบังค่ะ
ใช่แล้วฮาจิบังราเมนนะคะสาขาใกล้บ้านเลยที่ซีคอนบางแคคือเพิ่งรู้ว่าฉันเยแชมเปญแล้วก็เยลอซึ่งรออยู่ที่หน้างานอ่ะก็มีตำนานเกี่ยวกับฮาจิบังราเมนหมดเลยเว้ยคือเป็นร้านแรกที่ฉันกินตอนที่ฉันอ่ะเพิ่งเคยเดินห้างครั้งแรกเว้ยแก
อืม
เอาจริงแกเป็นคนชอบกินราเมนปะ
ฉันกินแต่ว่าจะต้องสั่งแบบไม่ใส่ผักเอา
อ่าปกติแล้วว่าฉันเป็นคนที่ไม่ได้กินราเมนบ่อยมากนักเว้ยแต่เวลาฉันกินอ่ะฉันก็จะมีร้านประจำซึ่งอีดอกมองกลับไปอ่ะกูกินมาตั้งแต่ม สี่คือกี่ปีอายุสิบห้า สิบห้าปีเพราะกูเพิ่งอายุสามสิบแรงเกินตั้งแต่สมัยเด็กอ่ะเวลามาห้างกับเพื่อนอ่ะฮาจิบังต้องเข้าแล้วอ่ะ
จบ จบ
เย้อิ่มแล้วค่ะทุกคน
ฮะฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
หา ยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วตัดภาพไปดูบนรถมันค่ะเศษขนมเต็มรถ
แก หน้าท้องฉันยังเรียบอยู่เลยเช้าเนี้ย
แต่หน้าแกดูไม่เรียบนะ
แล้วเออ
แล้วอีเรื่องนี่มันด่ากูสารแน่แกถึงแล้วค่ะกับร้านประจำของเราฮาจิบังราเมน ราเมนนอนหนูด้วยนะคะทุกคนพอสบรนะเจอที่นี่เพราะว่าชีติดแฟนไงไอ้แกโอ้ยเห็นไหมชีติดแฟนชีก็แบบว่าแบบอิดออดเวลาชวนมากินอะไรไม่ค่อยอยากจะมาหรอก
ใช่ แกก็มีแฟนค่ะ
แต่ฉันกินลงค่ะเพราะฉันอยู่กับแฟนฉันกินไม่ลงเอา
จบเอา
อ่ะเดี๋ยวเดินไปข้างในกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรน่าสั่งบ้างที่จะเป็นแบบตำนานของเราปะ ก็คือขึ้นชื่อเรื่องราเมนเนาะไว้สเปน สเปน
เอออะไรแก
ฮาจิบังราเมนสวัสดีค่ะ แกพี่นง อะไรเฟะๆก็ไม่รู้แก
เสือบ้าตาย
แก แล้วคือเมื่อกี้ฉันเพิ่งพูดไปได้คำว่าที่เนี่ยเขาเด่นเรื่องราเมนไม่น่าเชื่อ
ว่า ใช่ ว่า
ว่ามีเมนอยู่ตรงนี้เลย
ว้าแรงมาก
แกหมายถึงว่าแบบเมนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้
คือบุญรอดทำให้ดูเหมือนเมนเพราะว่ารอลูกค้าราเมนเข้าเลย
ใช่ให้มันเข้ากับราเมนที่จะเป็นสวยนะ
แล้วผอมลงปะ
แกกินนี่ใช่ไหม
แก
ไอเอล
เอฟเฉยๆแค่
เอฟเฉยๆแกแล้วฉันอุตส่าห์แบบไม่มาแบบรายการกินเอาฟู้ดเพราะว่าแบบพยายามลดหุ่นมาเพื่อวันนี้วันเดียว
อ่
เลยเห
เพื่อ
า
รอเลยเหรอ
เพื่อมากินกับพวกแกแต่พวกแกแบบไม่ให้กำลังใจฉันเลยอ่ะ
อ่านก็กลับไปเลยป่ะ
แกพลังบวกคนที่ปลอดภัยแก
เออมา
มาตอนนี้ก็คือกินเอาฟุต คัมแบค แล้วนะคะวันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ได้
เออ มีลูกค้าแล้ว
มีลูกค้าแล้วคือก่อนหน้านี้หายไปเพราะว่าเยแชมเปญอ่ะมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยใช่ต้องดูแลตัวเองตามคำสั่งของแพทย์นะคะวันนี้ก็มาตามสั่งของแพทย์เหมือนกันให้มากินราเมนหน่อยอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเข้าไปสั่งกันเลยค่ะ
ตังค์ ดูแลตัวเองอยู่ ต้องให้มันกิน เอ อ ป่ะ
มาแล้วค่ะทุกคน
มามาเรียกพนักงานมาเรียกพี่พนักงานมา
จริงฉันหิวแล้วแกไม่เรียกพนักงานสักที
พี่ครับ
วิแกหาเรื่องเกิน
พี่คะ
แกแกมีเสียงลูกหมาด้วยอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเช็คบิลไหมคะ
แกแกยังไม่ได้สั่ง
สวัสดีค่ะ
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 เฮ้ยแกเปิดเมนูก่อน
แกผิดด้านไม่ได้กินสักทีคนมันหิวแล้วเนี่ย
เร็ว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 
ฉันมีเมนูในใจฉันกินมาสิบห้าปีเมนูนี้เฉลย
ว้า
ฉันมีอยู่แล้ว
ทางแบรนด์นอร์เมนบอกว่าอ๋อมันคุณวางขายไว้สิบเอ็ดปีค่ะ
คุณมี
ต้มยำชาชูเมน
เดี๋ยวเอาเป็นต้มยำกุ้งราเมน
แกฉันก็มีเมนูของฉันเหมือนกันซารุราเมนค่ะ
เออ เอ
เออ
อของคุณยิมนะ
ของกูกินพูดออกมาพูดเลยของอะไร
ของทอดดี
จบ
แกแกกินแต่ของทอดแล้วแกอ้วนเหมือนฉันเอา
รอด keyword เสียงฟ้ามาแล้วนะรอด
ที่ขอเป็นไก่คาราโอเกะนี่มึงอ่ะ
แกแกเอาไม้ด้วยไหมล่ะ
อ๋อไก่คาราโอเกะ
เออ
ลูกค้าสนใจรับเป็นซาลูเซ็ตไหมคะ
ถ้าเป็นเซตก็ต้องเป็นของฉันคนเดียวป่ะ
บ้า
ที่แบ่งไปเลยยังไงโอ้โหอันนี้ไหมเอบีโอ
เมนชื่อคัตสึอยู่ไหนเนี่ย
คือแกจำชื่อมาเพื่อมาสั่งเลยอะดี
เงินนั่งกินมาเลยเอาเอามาหนึ่งหนึ่งร้อยอ่ะ
อ่าเต็มเลย แกแกเอาไปขายต่อขายส่งเหรอ
ว้ายแกเขามี extra topping
แล้วคือคนอื่นอ่ะเขาต้องการที่จะเอ้ยอยากทานหมูอยากทานอะไร extra topping
ผมวิ่งขอบคุณแล้วเรื่องเบน
อันนี้คือจะมีซอสให้สองแบบเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะในนี้จะมีซอสเมนชีแล้วก็จะเป็นตัวมายองเนส
อ๋ออ่า เออ
อ่าโอเค
ขอแค่กูได้ยินอยู่นั่นแหละ
พูดไปเลยของทอดทั้งหมดอย่างละหนึ่ง
อ่ะพูดได้ไหมล่ะ
พูดได้แต่ฉันกินไม่ได้
อ๋อ
กินได้เธอแต่มันจะพอแล้ว คือเอาจริงๆเวลาแบบเรากินราเมนของที่เนี่ยเขาจะ
อันนี้มั้ย
อุ้ย
ให้
จะ
ฮัจิทามะ
ใช่แต่ฉันอยากกินแบบ
เบา
แบบเปล่าๆเขาเรียกว่าเป็นลูกชิ้นหมายเลขแปด
ตัวแม่
ๆนี่มีทุกอย่างเลย
ใช่ไหม
แกแพ้ปลาเนี่ยแกไม่ต้องกินก็ได้
แค่แพ้เลขแปดเรากินไม่ได้หรอกคือร่างกายมันจำได้ยังไงว่าแบบลูกชิ้นที่กินเข้าไปเป็นเลขแปด
อ่ะ ไม่
ไม่กี่อย่างแล้วอ่ะเดี๋ยวกลัวจะเยอะไป
ฮะ
โอ้โห
แกสั่งมาเลย
ตอนนี้อาหารทานเล่นจะมีทั้งหมดสามอย่าง
แกแกแกแล้วคือพี่พูดออกมาก่อนเลยว่าตอนนี้อาหารไทยมีสามอย่างสามารถเป็นอย่างที่สี่ได้พูดออกมาคุณพี่ชาห้างข้าวผัดชาห้างเลยหนึ่ง
งานเล่น เออ เออ
ถ้ารับเครื่องดื่มเพิ่มไหมคะ
ครับ
อุ้ยคุณพี่ตัดบทแบบว่าแบบเออแบบ
ตัว
พอแล้ว
พอแล้วกิน
คุณพี่เพื่อนหนูทำได้เพื่อนหนูทำได้
พวกมึงเหรอ
เอาวาฟูชิคเก้นสลัด
เออ
เออ
กินผัก
อันนี้กิน
หน่อยแล้วอ่ะ
นะมึง
หน้าหน่อยเลยอ่ะ
น่าผิดจริง
เดี๋ยวขออนุญาตเบรกตรงนักจิตบำบัดแป๊บนึงนะครับพอดีเพื่อนพอมาเรื่องสลัดเพื่อนไม่กินผัก เอาเครื่องดื่มไหมสั่งเครื่องดื่มเลยไหม
เออ มันขอเป็นน้ำพันช์ค่ะ
วายฉันก็มีพันใช่เธอบ้า
แกชอบเล่นรุนแรงกันว่ะ
ใช่
ซึ่งคนโดนสนุกด้วย
อืม
ลูกค้ารับอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้ารับเพิ่มเติมนี่น่าจะหมดเมนู
เออ ไม่ค่ะคือเราสามารถสั่งเพิ่มได้แต่ช่วยแบบดูดูคะเนโต๊ะตรงนี้นิดนึงว่าว่า
เออ พอหรือเปล่า
มึงกินเอาฟุตของจริง
มึงยังไง
ค่ะรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ตามนั้นเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เหลือเยอะมากเลย
ฉันจะกินหมดไหมเนี่ย
คิวฉันจะกินหมดไหมเนี่ย
แต่ดูตอนจบไปแล้ว
ว้าว มาแล้วพี่สาวแกรู้ป่ะพอมาเสิร์ฟปึ้งเห็นฮาจิคามะที่เป็นลูกชิ้นหมายเลขแปดอะภาพในความทรงจำคือมันกลับมาเลยอะลูกชิ้นหมายเลขแปดก็เลยเป็นการ
มาแล้วมั้ง
complete ที่เรียกว่าชามทรงจำแสนอร่อยเออเห็นไหมล่ะ
แกคิดแบบชามอะไรนะ
แกแกแกฉันไม่ได้คิดลูกค้าคิด
อ๋อ
เขาเป็นแคมเปญของเขา
อ๋อชามทรงจ
จำแสนอร่อยด้วยเห็นไหมล่ะ
เออ ชามตรงจำเดี๋ยวได้เลย่
ใช อ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือชิมกันเลยดีกว่าทุกคนว่ารสชาติของความทรงจำของเราเนี่ยมันจะตีขึ้นมาแค่ไหนว้า
วาย
ว
ำไม่ใช่น่ากินหน้าอารมณ์เสียแกเอา
เอา หมูเท่าชู
หมูเลิศปะ เลิศ
คนอื่นไม่ได้กินละมั้งคนเดียวละมั้ง้
เออกูแต่มึงเด้อโอ
ฉันเป็นคนชอบกินต้นหอมอยู่แล้วแก
อย่างเดียว
ใช่อันนี้เป็นแบบเป็นผักชนิดเดียวที่ฉันฉันชอบ
ไม่น่าหน่อย
อืม
กูจะให้อินเสิร์ตเส้นสวยๆมึงตัวน้ำแก่ ต้องคนตกแบบ
เห็นไหม
อร่อยไหมอร่อยมันก็หน้าเนี้ยงง คุณบุญรอดในฐานะ professor ด้านรสชาติอาหารด้านความเป็นไทย
พูดเลยว่าต้มยำที่เนี่ยรสชาติแซ่บจริงทำถึงจริงเปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดี
ใช่
แล้วแกดูดิมีเห็ดมาด้วยอ่ะคือต้มยำของจริงป่ะ
ต้มยำของจริง
จบ
เออแล้วกุ้งตัวใหญ่มากเลย
เกต ฉันชอบใส่นี่น้ำมันงาพริกเผา สุดๆทำถึงขนาดว่าไปหาน้ำมันงาพริกเผาแบบเนี้ยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเพื่อเวลากินบะหมี่อะไรฉุกเฉินที่บ้านก็ต้องใส่
ให้มันหอมขึ้นใช่ไหม เออ เออ
เดี๋ยวพวกแกก็ให้ฉันชิมด้วยละกัน
อ่าแล้วของแกเป็นยังไงบ้างซารุ
อืม
อร่อยมากอันนี้ฉันชอบมากแต่ว่าฉันขอกินอันนี้ด้วยเลยได้
ราเมง
ได้ดิกินเลย
ไหม
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
อ๋อ
แก
ขยี้ตาคนตัดต่อแกล้งปะเนี่ยตัดต่อให้หายปะเนี่ย
แก จานนึงมีสิบสองหายไปห้าแล้ว
แกแต่สำหรับฉันอะสิ่งที่น่าอีท
คาราเกะ
คาราโอเกะ
คาราเกะค่ะแล้วซุปเปอร์ขึ้นตัวเบลเลอร์อีดอกไม่รู้จักอ่านขอเกี๊ยวซ่าเลยเพราะว่าเป็นเมนูที่มีตำนานเดี๋ยวเล่าให้ฟังเกี๊ยวซ่าฮาจิบังจะเป็นหนึ่งในตำนานเรื่องเล่าของฉันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คาราเกะ เออ ได้ อร่อยอ่ะ
รสชาติตำนานสี่สาขาฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตอร่อยเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือตำนานเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ เห็นไหมล่ะ
อุ้ยแกแต่ว่าเมนูวันนี้ฉันว่าสลัดอะน่ากิน
อ่าเอาเลย แก
ขอบคุณนะเบน
ผักไม่
แกสลัดที่นี่อร่อย
แล้วแกไม่หยิบผักเลยแม้แต่นิดเดียว
นี่พักก่อนเร็วพักก่อนแยกกี่บ้างดีกว่า
แกมันดูฉ่ำมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยเนี่ยฉันชอบมาก อืม มันแตกในบ้า
ไว้
มันเข้มข้นปลาหมึกมันเด้งมากเลย
ดูสิฉันเป็นอยากชิมไก่ไหม
แล้ว
อยาก
จะไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ
แล้วตอบแบบว่าไม่ไม่กินเลยอ่ะ
ฮะ กินยังไงดีอะแก
กินยังไงดีนะ แก แก แกเราจะต้องให้ยี่ตาไม่ถ่ายทันไหมอ่ะคือแบบ
แกคือผมไม่รู้
แล้วอันนี้มันจากไหนอ่ะ
เครื่องร่อนเนื้อไก่
คือร่อนเนื้อไก่เหรอ
ไก่คือร่อนเลยร่อนออกจากกระดูกเลย
แกเอาจริงป้าแชมเปญถ้าเกิดสมมติว่าแกมีการย้ายงานในอนาคตอะแล้วแกต้องกรอกแบบว่าใบสมัคร
เออ
application form ช่องความสามารถพิเศษอะเป็นเครื่องร่อนเนื้อไก่
นี่เลยนี่ เข้าปุ๊บออกปั๊บเลย
นี่แต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยเมนชิคัตสึเป็นหมูบดหมูบดทอดแล้วคือมีซอสสูตรพิเศษสองอย่างเมนูนี้เขาวางขายตั้งแต่ปี
เออ อ่า
สองพันยี่สิบสองพี่สาว
น่ากินนะเนี่ย
ใช่
รีบๆกินดีคนอื่นเขารอกิน
หอ
เออ
อยู่อ่ะ
มมากฟังเสียง
กรอบไหมเลย
กรอบนอกนุ่มในกรอบในนุ่มนอกอร่อยอ่ะ
แป้งแป้งมาเลยใช่ไหม อืม
กับมายองเนสคือที่สุดฉันถึงสั่ง extra topping มาอืม
อร่อยอ่ะ
จะลืมไปได้ยังไงข้าวผัดห้าง
อืม
หอมเนาะ
นี่เนี่ยไม่ว่าจะกินอะไรก็ตามกินกับสิ่งเนี้ย
ไม่ค่ะมึงกินฮาจิคามะเป็นอาหารหลัก
มึง คนเดียวค่ะ
มึงกินบะหมี่เป็นอาหารกับแกล้ม
ฮะ
มันติดเหรอ อ๋อ
ขยี้ตา
เย้
แกแบ่งกันนะ
อ่ะกูรอดไป
ขอบคุณนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย ไหนน้องไหนเล่าดูว่าชามทรงจำฉันอร่อยน้องหนาวคือชามไหน
ก็คือเมนูที่ฉันสั่งวันนี้เลยเว้ยที่เป็นต้มยำหมูชาชูจะบอกว่าฉันอะบ้านอยู่อยุธยาเนาะแล้วบ้านนั่นคือแบบว่าธุระกันแล้วคือฉันอะตอนม
อืม
สี่ย้ายเข้ามาเรียนที่ปทุมเสาร์อาทิตย์เพื่อนก็เออนัดกันไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วทีนี้เว้ยมือแรกที่เพื่อนพาไปกินกันอะคือฮะจิบังราเมนที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
แรงมาก
ทุกคนอะเอออพร้อมใจกันว่าไปกินนี้กันเถอะซึ่งตอนนั้นอะฉันอะไม่รู้จักเว้ยฉันก็เลยว่าอ๋อเวลามาเดินห้างคือต้องมาฮะจิบังราเมน
อืม อืม หลังจากไปกับเพื่อน
ใช่ไปกับเพื่อนเพื่อนก็สั่งเลยว่าอ่ะเดี๋ยวสั่งเกี๊ยวซ่ามากินด้วยกันอันดับแรกคือนั่งปุ๊บสั่งเกี๊ยวซ่าก่อนเลยแสดงว่าเป็นของเลิศที่นี่
เออ เออ
แล้วทีนี้ราเมนที่ฉันสั่งอันเนี้ยก็เริ่มจากวันนั้นเลยคือวันนั้นอ่ะเพื่อนก็สั่งต้มยำหมูชาชูแล้วฉันก็เลยบอกว่าเอาเหมือนเพื่อนเลย
กินน้ำเพื่อนเลยเพราะ
ใช่เพราะว่าดูโอเคเป็นหมูน่าจะกินได้มันไม่ง่ายดีแล้วก็เป็นต้มยำด้วยมันแซ่บก็เลยชอบอยู่แล้วดอกอร่อยราคาคุ้มค่าวัตถุดิบดีนักเรียนอ่ะจะต้องได้จ่ายได้อะไรแบบนี้มันเลยทำให้แบบโอเคต้มยำหมูชาชูและเกี๊ยวซ่าเป็นชามทรงจำแสนอร่อยของฉันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ย
เออ อืม ใช่ ไม่รู้ว่าแปดสิบปีเนาะ
อันนั้นอายุแกค่ะอย่ามาว่า
แก
เออ
เพื่อนฉัน
เห็นไหมล่ะต้องตกแล้วล่ะ
เออไม่ว่าไม่ได้ว่ามึงนานแล้วกัน
อ่าก็ได้อ่ะ
เอาจบเอา
เอา
อ่ะแล้วชามทรงจำแสนอร่อยของเธอเป็นยังไง
อ่ะ ฉันไม่เล่าเอา
เอาโอเคเอา
เอา แก
ของฉันใช่ปะอันนี้เลยต้มยำกุ้งราเมงคือฉันอ่ะเป็นคนชอบอาหารไทยมากเว้ยและอันนี้ก็คือแบบ combination ที่ดีมากเป็น
Television เลยนะ
combination
อ๋อแล้ว
คอมพิวเตอร์
แกโทอีกชีพันสี่เกี่ยวด้วย
มันเป็นเก้าร้อยลูกหนู
อันนั้นค่าสายตา
พันธบาหนูลูกและปลาแม่ชอบเมนูนี้มากอร่อยมากมันแซ่บไงคนจะเรากินได้เลยเออ อีกอย่างหนึ่งคือนี่เลยตัวนี้ของทอดปะไก่คาราโอเกะอ๋อ
ลาเกะ
ต้องสั่งทุกรอบเพราะว่ามันกรอบถ้าไม่ยืดอ่ะจะไม่ดูเลยขอยืมมือเลย
อันนี้มือเหรอ
ได้ปะ เท้า อ่ะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แค่รังเกียจเหรอ
แก
อืม เพื่อรักมา
เมนูผีบอกของจริงคือฉันอะตั้งแต่ที่คบกันมาสิบกว่าปีเนี่ยคือแบบ
อืม
mostly แล้วว่าทุกร้านอาหารที่ต้องไปกินไอ้เราจะต้องเปิดดูเมนูว่าต้องมีของทอดก่อน
อืม
แล้วของทอดเชียต้องอร่อยต้องทำถึงให้ชีเคาะอะ
อ๋อมาก
ซึ่งฮะจิบังก็คือทำถึงเลย
เลิศ
มาถึงไฮไลท์ละแล้วเธอจะ
อะไรอ่ะ
not surprise
สมัยเด็กอะตอนที่แบบฉันอยู่ในเมือง
อืม
ฮะ
ที่แบบเอา
ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม keyword เมืองหรอว่าพระรามขอนม่วง
เว้ย
keyword คือเมืองหรอ
อ่ะ
ไม่เนียน
พี่แก
อ่ะก็ได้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  ก็คือสมัยก่อนอะ
อืม
ฉันอะมีความชอบดูทีวีเนาะทีวีแชมเปี้ยนรายการแข่งแข่งกินจุอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย
เออเออ
ทีวีแชมเปญ
ถึงว่า
ซึ่งสองอย่างอะที่ฉันได้รับอิทธิพลมาจากรายการพวกนี้เลยก็คือเรื่องราเมนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องความกินจุ
อืม
แต่อะไรรู้ป่ะ
เออ
ทีวีแชมเปี้ยนอ่ะเขาไม่ได้แข่งแค่กินไงอีแชมป์อ่ะซึมซับแต่เรื่องกินแต่เทปที่เขาแข่งว่าจัดความสะอาดบ้านอ่ะไม่สนใจ
เออ ไม่ไม่ดูไม่ดูเรื่องกินอย่างเดียว
ตัดไปที่ภาพรถแชมเปญเมื่อเช้านี้
คือจริงๆมันไม่ทีวีครับอย่างเดียวคือมันหลายๆรายการฉันจำชื่อไม่ได้แล้ว
อืม
แต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
มันเป็นอะไรสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นบะหมี่เย็นฉันก็แบบอุ้ยอยากกินจังฉันก็เลยบอกพี่ฉันว่าฉันอ่ะอยากกิน
เออ อยากกินอืม
เธอก็เลยแบบมาห้างแล้วก็แบบมาลองกินของฮาจิบังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่อ่ะสมัยก่อนมันไม่มีอะไรแบบคือมันอาจจะมีแต่ฉันไม่รู้
อืม อืม
แล้วก็ราคาไม่แพง
ก็เป็นเป็นซารุราเมนอันนี้
ถูกต้องซึ่งจริงๆอ่ะเมนูอันเนี้ยเขาเรียกว่าเมนูราเมนเย็น
อันไหนบุญรอดกินกุ้งโชว์หน่อยสิ
ได้กุ้ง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 ถ้ามีน้ำใจดีกว่าอาจจะเป็น ให้กิน
คุณรอดติดเล่นเนาะ
เอออ่ะ
กินกุ้งแบบไหนเนี่ย
แกแล้วคือไอ้รอดอะกินกุ้งอะตรงหางอะเหลือครึ่งตัว
ใช่มานี่ฉันกินให้ดูโอ้โหเดี๋ยวทำให้ดูนะ
อ่าอ่ะ
อ่ะทุกคนดู
นี่แกกินง่ายๆ
ดู
อ่ะเอาหัวออกเอาหัวออก
นี่ หัวออกนี่
เออบอก
โอ้ย
อ่ะพยายามแคบได้ปะ
นี่เลย
แบบเลยเหรอ
มึงกูว่ามีจริงว่ะเครื่องร่อนเนื้อ
เออ มึงหมดแล้ว
เครื่องแยกเนื้อพี่ดอก
เร็วไปทำให้ดูเอง
ดูไม่ทันนะดิอ่ะดูไม่ทันนะดิอ่ะคนดูก็ดูไม่ทันพี่คนคนเมนเข้ามาเต็มเลยว่าดูไม่ทัน
เออรับมือ
แกฝืนตัวเองนิดนึงนะแก
เออเลย
แกอยู่ช่องฉันนะมันอาจจะแบบทำงานหนักนิดนึงนะ
แกคือประเด็นคือฉันอ่ะอิ่มแล้ว
สู้
อืม
แกแล้วจะจะมาให้ฉันกินอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้เนี่ย
ๆช้าๆดี
อิ่มแล้วอ่ะ
ไม่ไม่อยากกินเหรอ
แกมองใครหรอแกมองใครหรอ แก แกแกเคยดูที่บ้านทีวีที่เขาขายแบบเครื่องเครื่องแยกกากอ่ะ
อืม เออนี่ไง
นี่เลยค่ะ
เห็นแล้วยังอ่ะลองกินเอง
ยำ หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว ฉันรู้สึกผิดเลยอ่ะ
มันมันเหี้ยเนาะ
แล้วก็มีสามตัวชามคุณที่สามมันแต่ไปแล้วสองตัว
แล้วมันบอกว่าไหนลองกินเอง
มาลองดู
ไม่มีแล้ว
ขอบคุณนะจำเป็น
อืมกินอาหารทะเลแล้วต้องล้างปากไหม
surf and turf หรอ
อีกเรื่องกินแล้ว
ใครบอกว่าอิ่มเธอคนนั้นคือฉันอีกคน
ป้ารุดคุณรุดยามรุด
เออ เออเออ
แชมเปญอ่ะบอกว่าอิ่มแล้วแต่เนี่ยคือแชมป์
มาคนละคนกัน
ยังเหลือแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่ง แชมเปญแชมเปี้ยนแชมป์แล้วยังเหลืออีแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่งด้วยกูว่าอีแชมป์ไม่ได้เป็นอาวุธแล้วอะถ้าเกิดถามเรื่องพุทธอะเราต้องส่งสัญญาณนานแล้วว่าพุทธพอแล้วครับ
ได้แล้วอืม
เอาอิ่ม
พวกแกสั่งมาเยอะเกินเวลาสั่งอะไรมาอย่าสั่งมาเยอะมันกินไม่หมดแล้วฉันต้องมานั่งกินให้มันหมดเนี่ย
กูจะบ้าตาย
กูเหนื่อยมันเหนื่อยเยอะมาก
อิ่ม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 
อิ่มไหม
อิ่ม
ไหม
และอร่อยสุดๆ
ให้ทุกคนร่วมกันพิมพ์เข้ามานะคะคำนวณมาว่าฮาจิคามะเพื่อนเลขแปดกินไปทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วเอาแปดคูณเข้าไปต้องเปลี่ยนชื่อจากลูกชิ้นเลขแปดเป็นลูกชิ้นแบบแปดร้อย
เออ เออ
แกกินอย่างเงี้ยไม่อ้วนเพราะว่าเขาเป็นเนื้อปลา
แต่แกกินคาราเกะกินนาโกกินทุกอย่างนะ
เอาฉันกินเหรอ
ชามทรงจำแสนอร่อยและชามทรงจำสั้นมาก
ก็
นี่เป็นคนแล้วไง
อ๋อเหรออันนี้เป็นร่างแชมปิยอง
เออ
อันนี้แชมปี้
อ๋อจบเวลาอ่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่สาว
เฮ้ยฉัน happy มากแล้วรสชาติมันยังเหมือนเดิมเลยมันยังแซ่บยังเหมือนเดิมเส้นยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิม
อืม แกสุดๆเลยเออมันเหมือนเดิมแบบคงเส้นคงวามาแบบตลอดเวลาที่เราเคยกินอะ
เหมือนเดิม และคือร้านเนี่ยนะมีเนื้อกว่าสามสิบปีก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ในไทยอ่ะคือเปิดมากว่าสามสิบปีแกอายุก็คือเท่าๆพวกเรา
นี่ไพ่
เหลือยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสอง
อายุแว่นตาแกปะเดียวยี่สิบห้า
อ่าจะเป็นรู้สึกไงบ้าง
เออดี
อ่าจริงๆอ่ะคือเขาเหมือนแบบคนคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้เสมอมา
โอ้
เออจริง
แกไป คือแบบเชียงใหม่มันก็จะมีห้างแบบเซ็นทรัลแอร์พอร์ตฮาจิมะก็จะอยู่ตรงนั้นอะไรอย่าง
ดีดี
อืมเออเออ
เงี้ยคือหมายถึงว่าแบบเห็นตั้งแต่เด็กก็คืออยู่ตรงนั้นคืออยากกินเมื่อไหร่ก็คือไป
เออ
แวะไป
อะไรอย่างเงี้ยเออฉันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบชามทรงจำแสนอร่อยของฉันแล้วที่ฉันชอบที่เนี่ยคือฉันอ่ะเป็นคนชอบเนื้อสัตว์แล้วประเด็น
เออ
อืม
คือเวลาสั่งราเมนเย็นมามันมีอย่างอื่นได้กินด้วย
เออ
อ่า
ไงมันไม่ได้แค่กินแค่แบบ
โอ
ราเมนอย่าง
อ๋
้
เดียวแล้วประเด็นคือมันแบบไม่แพงมันสามารถสั่งมามาอะไรอย่างเงี้ย
อ ใช่ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงมันไม่เบน
สำหรับฉันฉันรู้สึกว่าฮาจิบังราเมนอ่ะคือเพื่อนเก่าอ่ะคือเพื่อนแบบเพื่อนวัยเด็กอะไรเงี้ย
เออ คือมากี่รอบก็เจอ
ใช่คือมาถึงเราก็เจอแล้วเวลาแวะเข้ามากินอ่ะอย่างฉันบอกคือมันจะแวะนึกถึงแบบ
เออ วันนั้น
ในวันนั้นวันแรกที่ฉันนั่งทานกับเพื่อนที่สาขาฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตแล้วอีกอีกในหนึ่งคือสิบห้าปีที่แล้วที่ฉันเคยกินยังไงอ่ะวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเป็นแบบว่าอาหารสไตล์ญี่ปุ่นที่ถูกปากคนไทยแน่นอนนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญ
เออ มัน ใช่ เลิศมาก เออ
ราคาคุ้มค่าวัตถุดิบเลิศรสชาติทำถึง
เออ เออ
อร่อย
และมีมากกว่าร้อยห้าสิบสาขา
ทั่วประเทศไทยใกล้บ้านคุณ
ให้ keyword
ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะที่คิดถึงชามทรงจำแสนอร่อยของตัวเองก็แวะไปได้เลยนะคะที่ฮาจิบังราเมนสาขาใกล้บ้านคุณกว่าร้อยห้าสิบสาขาทั่วประเทศไทย
เออเยอะมาก
บอกเลยว่าถึงเวลาจะเปลี่ยนนะคะแต่ชามทรงจำแสนอร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเล
แต่แก
ย
คนเดียวก่อนตัวเนี้ย
เปลี่ยนอะไรคะ
เปลี่ยนนะก่อน
อ่ะอันนี้แค่เป็นคำถามที่ไม่ไม่เกี่ยวกับฮะจิบังแล้วแชมเปญรู้สึกยังไงที่ได้
เออ เออ
คัมแบค วงการกินเอาฟุต
เออ
เฮ้ยฉันอะ
และมีลูกค้าด้วยในวันนี้
เออ
คือฉันอะ happy มากเพราะฉันรู้สึกว่าการกินอะเป็นหนึ่งอย่างที่เป็นความสามารถพิเศษของฉัน
เออ
ทุกคนต้องกินแต่อี
ใช่
ใช่
แชมป์มาเรียกว่าเป็นของพิเศษเพราะกินแบบพิเศษ
ได้เยอะกว่ากินได้หลากหลายกว่ากินได้เยอะกว่า
ใช่ฉันอะเป็นคนชอบกินแบบเยอะๆเธอคือฉันอะไม่ชอบกินจุกจิกแต่ฉันอาจจะเป็นคนชอบกินแบบมื้อใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใหญ่ใหญ่จริง
ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากเห็นพวกเรามาแจกภาพแห่งความสุขแบบนี้อยากรอแคปภาพแชมเปญเคี้ยวอาหารก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะมีร้านอะไรน่าทานอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันได้เนาะ
เออ บอกได้เลยบอกได้เลย
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เอ็นดู
ขอบคุณ
แชมเปญ
ขอบคุณลูกค้าที่เข้าแล้ว
ใช่นะคะอ่ะสำหรับที่นี้ก็กดไลค์กดแชร์กันตามศรัทธาได้เลยเราไม่ว่ากันอยู่แล้ว
เออ เอาอะไรเหรอ
เปิดกว้างเราไม่ไม่ว่ากัน
ได้
อยากกดก็กดไม่ว่ากันไม่บังคับเลย
ไม่อยากกดก็ไม่กดไม่มากันเลยแต่ผมอยู่ข้างหน้านะกดได้เลย
แต่ปุ่มมันมีอยู่
ไม่อยู่
มันมีปุ่มอยู่เจอกันใหม่เร็วๆนี้กับกินเอาฟุตกับพศแชมปี้แชมเปญแชมเปี้ยนแชมป์แชมเปี้ยน
เออ
โอเควันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ งั้น กินเอาฟุต
ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ คุณลูกค้าจะมีต้มยำหนึ่งที่
อ่า
ต้มยำกุ้งหนึ่งที่ซาลูเซตหนึ่งที่
สาม
คาราแปดชิ้นหนึ่งที่เอบิโรหนึ่งที่เมนชิคัตสึหนึ่งที
สี่ ห้า ห่ก
เพิ่มมายองเนสอีกหนึ่งที่ทาโกยากิหนึ่งที่
เจ็ด
เคบะคาระหนึ่งที่ข้าวผัดชาห้างหนึ่งที่
แปด เก้า
วาฟูชิคเก้นสลัดหนึ่งที่เครื่องดื่มเป็นน้ำคั้นหนึ่งที่
สิบ หนึ่ง
ชาเขียวหนึ่งที่ น้ำโค้กอีกหนึ่งที่นะคะ